สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงแจ๋วๆยายรินมาอีกแล้วค่ะรายงานโตคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมานั่งแผ่แว่โซ่ไฟเสน่ห์อยู่ป่าบักเขือมื้อนี้พี่น้องค่ะ อยู่หลังบ้านอากาศดีดีลมพัดอ่อยๆเนาะค่ะเนาะยายรินบ่ไปเฮ็ดคลิปนอกสถานที่ช่วงนี้เพราะว่าเด็กน้อยปิดเทอมแล้วเด็กน้อยอยู่ สวนสาธารณะหลายๆพี่น้อง มันบ่เฮ็ดให้เรามีสมาธิเนาะค่ะเนาะยายรินมักที่สินั่งคุยเรื่องราวต่างๆข้อมูลดีๆต่างๆอยู่หลังบ้านเงียบๆมากกว่ามันเฮ็ดให้สมองทำงานได้ดีกว่าแล้วก็มีความปลอดภัยกับคลิปวิดีโอของเรามากกว่ากันเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้ยายรินก็เป็นมาสีแปลกๆ <laughs> 3มื้อดี4มื้อป่วงค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ภูมิแพ้ก็ไคแหน่แล้วยุบแหน่แล้วค่ะตอนนี้บ้าแดดพี่น้อง <laughs> ค่ะมื้อนี้สิมาคุยเรื่องหยังว่าติก่อนที่สิไปฟังหัวข้อดีๆนำกันยายรินก็กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆถึงอ้ายน้องซุผู้ซุคนที่เข้ามาเยี่ยมมาส่องมาเบิ่งมาเป็นกำลังใจยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ๆแล้วก็ยัง มีความดีอกดีใจที่เพื่อนเก่าๆอ้ายน้องคนเก่าๆที่ยังให้ความเมตตาสงสารบ้านน้อยๆยายรินอยู่เสมอมานะคะจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆแล้วก็ขอให้สิ่งดีๆตอบกลับคืนไปหาอ้ายหาน้องเทิงเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ซุผู้ซุคน คิดหวังสิ่งใดทำสิ่งใดอยู่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จขอให้มีความสุขสุขภาพที่แข็งแรงตลอดไปนะคะเบิ่งคลิปยายรินแล้วก็อย่าลืมกดเม้นกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ยายรินแหน่เด้อค่ะเด้อให้ยายรินได้มีกำลังใจนำเสนอทั้งด้านลบแล้วก็ด้านบวกมาแบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะคลิปยายรินอาจสิยาวแหน่เด้อค่ะเด้อพี่น้องก็ยายรินก็ขอโทษหลายๆซึ่งมันเป็นคลิปเว้าเนาะค่ะเนาะสิเฮ็ดสั้นหลายยายรินก็เฮ็ดบ่เป็นก็ต้องขออภัยหลายๆสำหรับผู้ใดที่บ่มักเบิ่งคลิปยาวๆคลิปสั้นยายรินก็มีให้เบิ่งถึงการเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนอยู่ ก็ให้พี่น้องไปเลือกเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะแต่คันผู้ใดมักในแนวนี้ยายรินก็กราบขอบคุณ อีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะคลิปนี้เฮาสิมาฟังกันมาเว้ากันเรื่อง สู่เส้นทางสายมาดาม ถ้าคุณยังไม่รู้สิ่งนี้เตรียมพร้อม นะคะเตรียมพร้อม ที่จะรับรู้เตรียมพร้อมถึงความเปลี่ยนแปลงเตรียมพร้อมการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ ถ้าคุณคิดจะเดินเส้นทางสายมาดามนะคะยายรินขอใส่คำว่าเส้นทางสู่ สายมาดามก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะค่ะมีเรื่องหยังว่าติ การที่เราจะคบหากับชายต่างชาติเนี่ยบ่ว่าสิเป็นชาติใดๆก็แล้วแต่นะคะ เฮาสิต้องมีการเรียนรู้ศึกษาซึ่งกันและกัน ให้นานพอสมควรนะคะพี่น้องคะ ศึกษานิสัยใจคอของเขา ศึกษาหลายๆอย่าง สำหรับคนที่พูดภาษาได้บ้าง อ่านภาษาอังกฤษได้บ้าง เรียนรู้ได้บ้างตรงนี้ก็จะดีนิดนึงที่ยังพอ งมทางไปได้ แต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็มาเรียนรู้ไปด้วยกัน ซึ่งความรู้เราสามารถหาได้จากที่ไหน สิ่งรอบกาย ถ้าเราอยากจะได้อะไร ทำไมเราจะไม่ดิ้นรนทำเพื่อที่จะได้สิ่งนั้นๆมา แม่นบ่พี่น้องว่า ดังนั้นแล้วเรื่องความรู้ของพี่ของน้องยายรินมีความมั่นอกมั่นใจหลายๆว่า สาวเอยหลายๆคนที่คิดจะเดินเส้นทางสายฝอสายมาดามนี้ ยังไงก็ต้องหาความรู้ให้ตัวเองอย่างแน่นแน่นอนค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ สิ่งที่ยายรินอยากสิบอกก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของเฮา ก็คือการที่คุณได้ศึกษาเรียนรู้กับชายต่างชาติ แน่นอนทุกคนต้องมีความคาดหวัง มีความหวัง ที่จะแต่งงานกับคนต่างชาติ มีความหวัง ที่เราอยากจะลืมตาอ้าปากได้ มีความหวังที่เรา จะสามารถยกสถานะตัวเราเองหรือครอบครัวให้ขึ้นอยู่ในจุดที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ นี่คือสิ่งที่ สาวเอ๋ยหลายๆคนหนึ่งในนั้นก็คือยายรินมีความคาดหวังค่ะพี่น้องค่ะ มีความคาดหวังมากกว่า ที่จะคิดในด้านลบ คิดในด้านดีเบิดซุอย่างค่ะพี่น้องค่ะ หนึ่งข้อแรกที่คุณจะต้องเรียนรู้ และเตรียมพร้อมก็คือ วัฒนธรรม วันใดวันหนึ่งที่เราคบหาชายต่างชาติแล้วถึงขั้นแต่งงานย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่ สิ่งแรกต้องเตรียมพร้อมก็คือ วัฒนธรรมที่ไม่เหมือนของเรา เฮามาอยู่นี่เฮาสิต้องเรียนรู้วัฒนธรรมเพิ่น ซึมซับวัฒนธรรมของเพิ่น ทำตัวให้กลมกลืนให้เข้ากับเขาให้ได้ แล้วจากนั้นวัฒนธรรมเก่าๆที่เราเคยมีมาแต่ต้นกำเนิดมาแต่น้อยเท่าใหญ่ สิค่อยๆเลื่อนหายไปพี่น้องคะ ไม่ใช่เราลืม ไม่ใช่เราเป็นวัวลืมตีน ไม่ใช่เราลืมวัฒนธรรมของเรา แต่ในเมื่อเราอยู่ต่างประเทศ วัดวาก็อยู่ไกลพี่น้องคะ วัดนี่อยู่ไกลเด้พี่น้อง หนึ่ง ถ้าสามีใจดี พาเจ้าไปวัดเจ้าก็จั่งสิได้ไป หรือว่าเจ้าอาศัยไปกับหมู่คนไทยนำกัน แต่ในจังหวะที่คุณมาเนี่ย คุณจะยังไม่รู้จักใครเลย คนเคยไปวัดไปวา เคยใส่บาตรใส่พกใส่ห่อ เคยเฮ็ดแนวกินแนวอยากไปวัดไปวา เราจะขาดหายวัฒนธรรมของเราตรงนี้ วันสำคัญทางศาสนาต่างๆที่เราเคยมี จะเริ่มเลอะเลือนหายไป เราจะอยู่กับวัฒนธรรมของฝรั่งมากขึ้น นี่คือสิ่งที่จะขาดหายไปจากชีวิตของเรา พี่น้องคะ นี่คือความเป็นจริงค่ะพี่น้อง เตรียมพร้อมนะคะสำหรับ สู่เส้นทางสายมาดาม เตรียมพร้อมเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ข้อแรกก็คือวัฒนธรรมที่เฮาสิต้อง ลดเลือนหายไป เพราะว่าอยู่ต่างประเทศมันบ่ได้มีความสะดวกสบาย เขาไม่ได้มี การเฉลิมฉลอง วันสำคัญต่างๆ เหมือนที่เมืองไทยเรามี ดังนั้นแล้วเตรียมพร้อม เตรียมรับตรงนี้ว่าสิ่งที่เราเคยมีเคยเป็น จะค่อยๆเลอะเลือนหายไป ค่ะ นี่คือข้อแรก ข้อที่สอง คืออีหยังวะติ เตรียมใจบักอย่างคักเด้อ อันนี้พี่น้อง คิดจะเดินเส้นทางสายฝอ คิดจะเดินสู่เส้นทางสายมาดาม สิ่งแรกที่คุณจะพบความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต คุณจะไม่ได้เจอหน้าญาติพี่น้องพ่อแม่ลูกเต้าของคุณอีกต่อไป ยอมรับสถานะตรงนี้ได้บ่คะ ถ้าคุณคิดว่าคุณเตรียมพร้อมที่จะยอมรับตรงจุดนี้ ก้าวเลยค่ะ ก้าว เป็นอย่างยายลินคือวางสันวติ เมื่อคุณมาอยู่ต่างประเทศแล้ว การที่คุณจะมีโอกาสได้หันหลังกลับไปหาบิดามารดา ไปหาพ่อหาแม่ ไปนั่งกินข้าวเว้านัวหัวม่วนกับพี่กับน้องเฮา แทบจะไม่มีเลย ปีหนึ่ง 2 ปี 3 ปีถึงจะได้กลับเมืองไทยครั้งหนึ่ง บางคนโชคบ่ดี 4-5 ปี จั่งค่อยได้กลับเทื่อหนึ่ง หนึ่ง สถานะทางการเงินบ่พร้อม สอง องค์ประกอบหลายๆอย่าง เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ตามอำเภอใจ หรือว่าดั่งความปรารถนาของเราได้ เมื่อเรามาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศแล้ว สิ่งที่มันจะขาดหายไปจากชีวิตของเราคือครอบครัวที่เมืองไทย คิดฮอดลูกเจ้าก็สิบ่ได้ไปหา สิได้แต่โทร คิดฮอดพ่อฮอดแม่ พ่อตายแม่ตาย ผู้ใดตาย เราเหมือนถูกตัดขาด จากโลก ครอบครัวของเราไปโดยปริยายพี่น้องคะ แห่งปัจจุบันนี้ แห่งเกิดเหตุการณ์ประจำวันของโลกได้เปลี่ยนไป เราไม่สามารถที่จะไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายเหมือนเช่นที่เคยเป็น ดังนั้นแล้ว สู่เส้นทางสายมาดามเนี่ยสิต้องเตรียมพร้อมนะคะ เตรียมพร้อมรับถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณ นี่คือความเป็นจริงค่ะพี่น้องคะ สิ่งที่คุณจะโหยหามากที่สุดคือบรรยากาศทางบ้านครอบครัว คุณสิรับได้บ่เมื่อคุณมาอยู่ต่างประเทศกับสามีคุณแล้ว โลกทั้งใบเนี่ยเจ้าสิมีเขาผู้เดียวเด้พี่น้อง คนที่ต่างประเทศเขาไม่ค่อยได้มีความยิ้มแย้มแจ่มใส คือคนบ้านเฮาเด้ พี่น้อง มาแล้วความกดดันสิหลาย ความกดดันหลายค่ะพี่น้องคะ นี่คือข้อที่สองเนาะค่ะเนาะ ข้อที่สามก็คือสำหรับคนที่มีลูก สิเป็นลูกน้อยที่พอที่สิเอามาได้ คุณยอมรับความเปลี่ยนแปลงของเด็กแล้วหรือ เด็กที่เคยเติบโตอยู่ที่ประเทศไทย เด็กที่เคยเติบโตมากับวัฒนธรรม ความอ่อนโยน ความหลายๆอย่างในประเทศบ้านเรา เมื่อนำลูกกลับมาอยู่ที่นี่ด้วย คุณจะต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่ลูกของเราจะเติบโตขึ้นมากับวัฒนธรรมของชาวต่างชาติ วัฒนธรรมไทยจะค่อยๆลดเลือนหายไปจากลูกเรา จริงอยู่ เขาเป็นเด็กที่เกิดที่เมืองไทย เขาไม่ลืมหรอกที่ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน แต่เนื่องจากลูกของเราโตขึ้นมากับวัฒนธรรมที่นี่ เขาจะซึมซับเอาวัฒนธรรมของคนตะวันตก เขาจะซึมซับเอาวัฒนธรรมของฝรั่ง คุณจะยอมรับตรงนั้นได้ไหม ถามว่ายากบ่ ยาก ยากที่คนเป็นแม่ ที่สิประคับประคองหลายๆอย่างให้ผ่านไปได้ด้วยดี โทษลูกก็ไม่ได้ เพราะเขาเติบโตขึ้นมาที่นี่ สังคมของฝรั่งต่างจากเรามากนัก พี่น้องเอ้ย ต่างจากเฮาหลาย ความกดดันหลายๆอย่าง สิเข้าหาทั้งลูกเฮา สิเข้าหาทั้งตัวเฮา นี่คือสิ่งส่วนหนึ่งที่คุณต้องเตรียมพร้อมที่จะยอมรับ ข้อที่สี่ก็คือ การทำมาหากิน การเงินการทอง คุณต้องยอมรับว่าสถานะของฝรั่งหาเงินหาทองมา เขาไม่ได้นำมาให้เราเก็บ เหมือนที่เราถูกสั่งสอนมากับวัฒนธรรมของประเทศไทย วัฒนธรรมของคนไทยเรานั้น เมียเป็นผู้เก็บ ผัวเป็นผู้หาเข้าบ้าน เมียเป็นผู้เก็บผู้เมี้ยนแม่นบ่ แต่เมื่อคุณมาใช้ชีวิตกับชาวต่างชาติ ทุกอย่างในชีวิตของเราจะถูกเปลี่ยนโดยสิ้นเชิงค่ะพี่น้องคะ คุณจะต้องเตรียมตัว เตรียมพร้อมที่จะยอมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าด้านใดก็แล้วแต่ พี่น้องเจ้าสิต้องเตรียมพร้อม เตรียมตัวพร้อมกับตรงนี้นะคะ ที่ยายลินออกมาเว้ามาหยังนี่ เพราะว่าหยังว่าติ ยายลินก็นำประสบการณ์ นำสิ่งที่ยายลินเห็น ยายลินรู้ออกมาเว้าให้อ้ายให้น้องฟัง สำหรับผู้รู้แล้วก็ผ่านไป หรือว่าอยากมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม ให้น้องๆเพื่อนๆสายฝอผู้ที่สิเดินทางเส้นทางสายมาดามนี่ ให้เพิ่นได้รับได้รู้ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ไผมีไอเดียดีๆ ไผมีอันใดดีๆ นำเสนอเอาออกมาให้พี่ให้น้องเฮาได้รู้ เพราะอะไรเหรอ เหตุการณ์ปัจจุบันนี้ยิ่งลำบากยากมากยิ่งขึ้น การที่เราจะเดินสู่เส้นทางสายมาดามเนี่ย มันก็แฮ่งยากขึ้นไปอีก การทำมาหากินก็ยากขึ้นไปอีกพี่น้องคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้รับรู้ ฝรั่งเรารู้แต่หน้าไม่รู้ใจ เพิ่นเว้านำเฮานี่หวานจ่วยๆพี่น้องค่ะความเว้าฝรั่งหวานคักหวานแน่พี่น้องพุ่นละมดตายพี่น้องหวานจ่วยๆเฮาสิฮู้ได้จั่งใดว่าเบื้องหลังคำพูดหวานๆเหล่านั้นเขาซ่อนอะไรอยู่ บางคนมาไม่ได้กลับบ้าน บางคนมาได้กลับใส่กล่องไป กว้างศอกยาวว่า ผู้ที่ เบิดกรรมเนาะค่ะเนาะค่ะ คุณเตรียมพร้อมกับสิ่งเหล่านี้หรือยัง อันนี้ยายลินบ่ได้หมายความว่าคุณมาแล้วคุณสิต้องเจอตรงจุดนั้น มันไม่มีใครเห็นในอนาคต แต่ที่ยายลินเอาออกมาบอกก็คือ คุณเตรียมความพร้อมที่จะรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะกรณีใดๆก็แล้วแต่ ถ้าดวงเราดีเราก็จะพบสิ่งที่ดีๆ อย่างที่เราหวังไว้ ทุกๆคนต้องการ better life ทุกคนต้องการชีวิตที่ดี ชีวิตที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ การทำมาหากินที่นี่ จริงอยู่อาจจะลำบาก ลำบากกว่าอยู่บ้านเรา ทั้งสถานะสภาพอากาศ ความเป็นอยู่ และการสื่อสารลำบากก็จริง แต่ความลำบากเหล่านี้สามารถทำให้ชีวิตของเรามันดีขึ้น สามารถทำให้ครอบครัวที่เมืองไทยดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ นี่คือการอัปเกรดสถานะตัวเองจากความลำบากยากเข็ญที่เรามาสู้ชีวิตอยู่ที่นี่ คุณเตรียมพร้อมหรือยัง ถ้าคุณพร้อมแล้ว ก้าวมาด้วยกันค่ะ เราจะเรียนรู้ไปด้วยกัน เราจะสู้ไปด้วยกัน ทุกคนที่มาที่นี่แล้ว มีความคาดหวังที่จะเจอแต่สิ่งดีๆ ชีวิตที่สวยหรู ไม่มีใครหรอกที่จะคาดคิดว่าเราจะเจอสิ่งที่น้ำตาตกใน หวานอมขมกลืน หรือน่าชื่นอกตรม เหมือนคลิปที่ยายลินพูดไว้ค่ะ ไม่มีใครคาดคิดที่จะเจอสิ่งเหล่านั้น แต่ในเมื่อเรามาเหยียบถึงแผ่นดินเขาแล้ว คุณตั้งใจที่จะเดินสู่เส้นทางสายมาดามแล้ว ยอมรับ ทำใจยอมรับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่จะเกิดขึ้น และสิ่งที่เราจะต้องมีคือใจ พี่น้องใจค่ะ ใจต้องแน่น ใจต้องแข็ง คุณต้องใจสู้ อย่าท้อถอยค่ะ สมมุติว่ามาแล้วบ่พ้อผู้บ่ดีนี่ก็ตกไกลเด้พี่น้อง วีซ่าก็ยังบ่ทันได้ได้สิลำบากนะคะ เพราะว่าการที่สิต่อวีซ่า การที่จะอยู่จนเป็นวีซ่าถาวร จนเราได้วีซ่าถาวร จนเราเป็น British Citizen นี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย ยากหลายเด้อพี่น้อง ยากเลือดตาแทบกระเด็นนะคะ กว่าเราจะอยู่เป็นคนของเขาได้ กว่ายายลินจะผ่านจุดนั้นมาจนวันนี้ได้บ่แม่นเรื่องเล่นๆเด้อพี่น้องค่ะ ใจบ่ทุนใจบ่แน่นอีหลีนี่ แพ็คกระเป๋ากลับบ้านพุ่นล่ะค่ะ หลายๆคนก็เป็นเนาะค่ะเนาะค่ะยายลินมีแนวมาฝากมาตอนให้สำหรับ สายฝอสำหรับ ใครหลายๆคนที่คิดจะเดินสู่เส้นทางสายมาดาม เฮาก็มีความรู้ให้มาเตรียมตัวเตรียมพร้อม เรียนรู้ไปนำกัน ยายรินมีเรื่องเล็กๆน้อยๆสิ่งน้อยๆมาฝากบ่หลวงบ่หลายค่ะ ส่วนหนึ่งส่ำนั้นนะคะ แค่ส่วนหนึ่งค่ะยายรินนำมาฝากแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง ดังนั้นแล้วก็ให้สายฝอหรือว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่สิเดินสู่เส้นทางสายมาดามนี่ มาฟังแล้วก็รับรู้ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ว่าอันใดแน่ที่เฮาสิเรียนรู้ไปได้นำกัน อันใดแน่ที่เฮาสิต้อง เตรียมพร้อม นี่คือแค่บางส่วนเท่านั้นที่ยายรินนำออกมาเว้าให้เฮาได้เตรียมพร้อมกันนะคะ เฮาก็ยังมีอิหยังดีๆมาเว้าสู่กันฟังอีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายรินก็สิจบไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมพร้อม ที่จะก้าว ก้าวมาเลยค่ะ ก้าวมาสู่ไปนำกันนะคะ ค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้ยายรินสิจบไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ยาวคักแล้ว พ้อกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะ ยังมีอีหยังดีๆรอพี่รอน้องอยู่คือเก่า กราบขอบุญขอบคุณอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย